วันนี้เราอยู่ที่งานบริจาคโลหิตสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ครับ และวันนี้เราอยู่กับท่านนายแพทย์วีรศักดิ์ดำรงพงศ์นะครับผมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่ครับ อยากจะขอให้ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่ได้กล่าวอะไรกับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้มากรุณาบริจาคโลหิตในวันนี้ครับ เนื่องจากการบริจาคโลหิตเนี่ยเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าได้ช่วยเหลือทั้งชีวิตนะครับ ทั้งทั้งนั้นแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับการเจ็บป่วย ซึ่งจะไม่มีสิ่งใดทดแทนได้ครับโลหิตนะครับ
ครับผมอยากจะขอให้ท่านนะครับ ได้กล่าวถึงประโยชน์ของการบริจาคโลหิตด้วยครับ
ครับการบริจาคโลหิตนะครับ ก็ผู้ที่บริจาคเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ เนื่องจากการบริจาคโลหิตเนี่ยเมื่อเราบริจาคไปแล้วเราก็จะมีการร่างกายจะมีการสร้างโลหิตทดแทนใหม่ ซึ่งทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นครับ รวมถึงเหมือนกับเราได้ตรวจร่างกายจะทุกสามเดือนด้วยนะครับ เนื่องจากโลหิตที่ท่านบริจาคเนี่ยเราจะนำไปตรวจโรคที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นไวรัสตับอักเสบโรคซิฟิลิสซึ่งเหมือนเราได้ตรวจร่างกายทุกสามเดือนด้วยครับ
ครับผมอยากจะขอให้ท่านได้กล่าวอะไรกับทีมงานที่มาร่วมจัดงานในวันนี้ด้วยครับ
ครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับทางทีมงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่นะครับโรงพยาบาลโรงพยาบาลแพร่และก็เหล่ากาชาดจังหวัดแพร่นะครับที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันจัดให้มีการบริจาคโลหิตในวันนี้ขึ้นมาครับ
ครับผมแล้วก็อยากจะขอให้ท่านนะครับ ได้เชิญชวนชาวแพร่ให้มาร่วมบริจาคโลหิตครับ
ครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากขอกราบเรียนเชิญเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับได้มาร่วมบริจาคโลหิตเนื่องจากว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ได้ช่วยเหลือคนไข้หรือว่าพี่พี่น้องประชาชนคนแพร่ด้วยกันนะครับรวมถึงการบริจาคอวัยวะด้วยนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญที่เรา ต้องการร่วมรับบริจาคในวันนี้ครับต้องขอบคุณทุกท่านครับ